พันพัฒนาการจังหวัดสุพรรณบุรีสาวสวยนะคะนางสาวสิริกรนิ่มคำแหงค่ะนะคะต้องมิตรการคุณวัชรกิจวัฒนธรรมสุพรรณบุรี และท่านสุดท้ายนะคะที่จะมาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะคะท่านประมงจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะนายไพศาลสุขปุณพันธ์ค่ะ และก็สำหรับในช่วงแรกนะคะขอเรียนเชิญทางด้านของท่านณัฐภัทรสุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะได้กล่าวถึงภาพรวมของการจัดงานนะคะว่าในส่วนของการจัดงานมหกรรมสีสันพันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีครั้งที่หนึ่งภาพรวมเป็นอย่างไรขอเรียนเชิญค่ะ ฮัลโหล
ครับงานมหกรรมสีสันพันธุ์กล้วยของสุพรรณบุรีในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่หนึ่ง ในการจัดงานแต่จริงๆแล้วบริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยมีมานานแล้วนะแต่เรายังไม่เคยจัดงานแบบนี้นะครับจัดงานเพื่อบอกกล่าวว่าที่นี่นะ มีพันธุ์กล้วยเยอะแยะมากมายโดยศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยเนี่ยได้รวบรวมพันธุ์กล้วยทั้งภายในประเทศไทยแล้วก็พันธุ์กล้วยจากต่างประเทศด้วยผมเคยมาดูที่นี่นะแล้วก็มี ทีม จากโรงเรียนเด็กๆและเยาวชนเนี่ยแวะเวียนมาเยี่ยมชมที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยมาดูพันธุ์กล้วยของเราแต่คิดว่าตรงนี้เราเริ่มมีพันธุ์กล้วยเข้ามามากมายนะ สองร้อยตอนนี้สองร้อยยี่สิบสองสายพันธุ์มารวมอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยเราก็อยากบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ออกไปว่าที่นี่มีการรวบรวมพันธุ์กล้วยไว้มากมายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกล้วยเนี่ยมากและอาศัยในช่วง ช่วงนี้อากาศดีมากอย่างวันนี้ก็อากาศดีมาสองวันแล้วและข้าวช่วงจัดงานของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงอากาศดีคือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมอีกสามวันนี้เองนะครับก็จะเริ่มจัดงานที่บริเวณศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยวัดป่าเลไลเนี่ยเราจัดอยู่แปดคืนแปดวันแปดคืนก็ตั้งแต่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปถึงวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานในในงานแปดวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย สำคัญเลยคือเราอยากให้คนได้มารู้จักพันธุ์กล้วยของเราว่าประเทศไทยเรามีกล้วยอยู่หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีพันธุ์จากต่างประเทศก็มีประโยชน์จากกล้วยมีอะไรบ้างถ้ารู้จักสายพันธุ์แล้วก็ยังรู้จักประโยชน์โดยมีการเสวนานะครับจากสถาบันทางการศึกษาที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีมหาลัย ราช มหาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมาจัดเสวนาในเรื่องของประโยชน์ของกล้วยกล้วยทำอะไรได้บ้างนอกจากการเสวนาเราจะเรียนรู้ด้วยการ ทำจริงนะครับทำจริงคือการประกวดประกวดเรื่อง อาหารจากกล้วยนะครับประกวดตัวกล้วยด้วยกล้วยอันไหนเครือใหญ่ หวีใหญ่ ลูกเยอะอะไรเนี่ยก็จะมีนะประกวดเรื่องต้นกล้วยประกวดเรื่องอาหารคาวอาหารหวานเพื่อให้เราได้รู้จักกล้วยนี่มากขึ้นนะครับ นอกจากในเรื่องของวิชาการในเรื่องของเกี่ยวกับกล้วยแล้วเนี่ยศิลปะวัฒนธรรมก็ต้องมาครับ เพราะว่าเราเพิ่งเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานี่เองเราได้รับการยกย่องนะเป็นเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีขององค์การยูเนสโก องค์การยูเนสโกมีเจ็ดสาขานะครับแต่ละสาขาอาจจะมีหลายเมืองแต่ถ้าพูดถึงถ้าพูดถึงเรื่องดนตรีเนี่ยมีแค่เมืองเดียวในประเทศไทยเท่ากับสุพรรณบุรีเราเป็นตัวแทนของชาวไทยทั้งประเทศนะครับเราก็ควรจะต้องภูมิใจนะเราไปอวดที่อื่นได้ประเทศอื่นทั่วโลกว่าสุพรรณบุรีเราเอ้ยเมืองไทยก็มีดนตรีนะโดยมีที่สุพรรณบุรีเนี่ยเป็นตัวแทนของประเทศไทยอยากให้เราภาคภูมิใจด้วยกันเพราะฉะนั้นงานสีสันพันธุ์กล้วยนี้เราก็ถือโอกาสเนี่ยแนะนำเรื่องกล้วยแล้วก็แนะนำเรื่อง ดนตรีของเราด้วยเพราะฉะนั้นถ้าสายทานดนตรี เบญจภาคีดนตรีสุพรรณในแปดวันแปดคืนนี้ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยจะต้องนำเบญจภาคีดนตรีสุพรรณเอามา สู่สายตาของชาวสุพรรณให้ภาคภูมิใจเอามาสู่สายตาของคนต่างพื้นที่ต่างพื้นถิ่นว่าสุพรรณบุรีเราเป็นตัวแทนประเทศไทยนะเป็นตัวแทนคนไทยนะในการเป็นเมืองดนตรีของยูเนสโกในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยท่านต่างๆก็จะเล่าให้ฟังนะครับอันนี้เป็นเรื่องเรื่องของกล้วยเรื่องวัฒนธรรมเรื่องของวิชาการเรื่องของส่งเสริมสินค้าชุมชนก็ขาดไม่ได้นะครับเราจัดงานที่ไหนเราก็ทิ้งชุมชนไม่ได้เพราะพี่น้องชุมชนผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปต่างๆเราก็ต้องช่วยกันส่งเสริมเป็นรายได้เสริมให้กับพี่น้องชาวสุพรรณซึ่งส่วนใหญ่เป็นพี่น้อง เกษตรกรนะครับเพิ่มรายได้อันนี้ท่านพัฒนาการจังหวัดก็จัดในเรื่องนี้เข้ามานะครับในเรื่องโอท็อปสินค้าของดีของเด่นผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดสุพรรณบุรีรวมทั้งมีสินค้าจากราคาถูกที่น่าสนใจอาจจะเป็นสินค้า หลากหลายประเทศหลากหลายประเทศเพื่อให้ให้ในงานเนี่ยมันเกิดความคึกคักแล้วก็ น่าสนใจสำหรับผู้คนที่จะมาเที่ยวมีทุกอย่างนะมีสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปสินค้าโดยทั่วๆไปเราก็มีนะครับอันนี้เป็นภาพรวมในงานนอกจากในเรื่องเรื่องของ เรื่องของจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยเรายังมีการประกวดอยู่ในสองวันนะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมีมีการประกวดด้วยประกวดในเรื่องของการทำอาหารการ จักสาน จากผลิตภัณฑ์ของจากชาวสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆก็จะให้ทางทีมงานที่มาร่วมกับผมในการแถลงข่าววันนี้ได้ลงในรายละเอียดว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมเป็นอย่างไรบ้างแต่ก็อยากเชิญชวนชาวสุพรรณบุรีและท่านที่เดินทางมาสุพรรณบุรีในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมถึงวันที่ สอง มกราคมหรือช่วงเทศกาลปีใหม่นะท่านได้มาที่สุพรรณบุรีอย่าลืมแวะเวียนมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยครับจะได้มีแต่เรื่องกล้วยกล้วยครับในช่วงนั้นแปดวันนั้นเรามีแต่เรื่องกล้วยกล้วยอยู่ที่นี่และก็มีความสุขอยู่ที่นี่ถ้าใครมาชนเสาร์อาทิตย์ มาตักบาตรนาวาภิกขาจารแต่งไทยใส่บาตรก็อยากจะประชาสัมพันธ์ผ่านงานนี้เลยว่าสุพรรณบุรีแต่งไทยทั้งปีครับ แต่วันเสาร์อาทิตย์นะครับท่านมาแต่งไทยที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยตักบาตรนาวาภิกขาจารเจ็ดโมงเช้าของทุกเสาร์อาทิตย์ไม่มีหยุดนะและท่านอยากแต่งตัวสวยๆเนี่ยแต่งชุดไทยเต็มยศเลย มาเดินที่ไหนแล้วถ่ายรูปสวยมาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยวัดป่าเลไลมาได้ทั้งปีวันเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับอันนี้ ในช่วงปีงานสีสันพันธุ์กล้วยเนี่ยมันก็จะคาบเกี่ยวกับวันเสาร์อาทิตย์บางบางวันด้วยนะเชิญเลยนะมา ถือโอกาสมาเที่ยวงานสีสันพันธุ์กล้วยแล้วถ้าตรงเสาร์อาทิตย์ตื่นเช้ามาเจ็ดโมงร่วมตักบาตรนาวาภิกขาจารบันทึกภาพความทรงจำครั้งหนึ่งของท่านนะบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะตักบาตรนาวาภิกขาพระสงฆ์บิณฑบาตตักบาตรทางน้ำเนี่ย อาจจะไม่เจอที่อื่นต้องมาที่นี่ครับวัดป่าเลไลศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยของเรานะครับอันนี้เบื้องต้นรอบแรกเชิญชวนท่านแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านประธานการแถลงข่าวในวันนี้นะคะท่านณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเชื่อว่าท่านผู้มีเกียรติทั้งหัวหน้าส่วนราชการและก็ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านอยากจะทราบเลยนะคะว่าเอ๊ะที่มาที่ไปทำไมต้องมาจัดงานที่นี่และศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีวัดป่าเลไลมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ